ก่อนที่จะหยอดขนมนะครับท่านควรจะหาไม้แหลมๆนะครับแต่ของผมเนี่ยผมใช้เป็นเหล็กสแตนเลสนะครับ เพื่อที่จะเปิด แกะนะครับแล้วก็เช็คความสุกได้จากตัวอันนี้นะครับ เนี่ยฮะที่ผมนำเรียนครับท่านควรจะใส่ขวดในลักษณะนี้นะครับเพื่อให้การหยอดของเราเนี่ย มันเร็วและมีประสิทธิภาพเพราะขนมนี้อยู่นานไม่ได้นะครับมันจะดำนะครับแล้วก็อย่างว่าแล้วครับไส้เนี่ยฮะ แล้วก็หาขวดที่มันเป็นขวดบีบเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับพอเราหยอดขนมเนี่ย หยอดไปปั๊บท่านจับเวลานะครับเตาไข่เตามันนะครับผมนำเรียนอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าเวลาก็ต้องเหมาะสมกับเตาของท่านนะครับ แล้วก็ ใช้ไฟนวลๆนะครับ พอเวลาท่านหยอด ไปชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับท่านหยอดไปชุดหนึ่งปั๊บ แล้วพอเวลามันได้ที่นะครับระหว่างที่ท่าน เช็คเนี่ยมันได้ที่คือสุกทั่วกันแล้วก็สีที่เป็นไปตามต้องการคือบางท่านก็ชอบสีอ่อนๆนะครับ บางท่านก็ชอบสีเข้มๆท่านก็ไปกะเอาเวลาของท่านนะครับเพราะเตาใครเตามัน พอเราท่านหยอดเสร็จพอขนมได้ที่ความสุกที่ท่านต้องการแล้วนะครับเช็คแล้วว่ามันสุกทั่วถึงแล้วก็สีที่ต้องการก่อนแคะนะครับท่านต้องปิดเตานะครับปิดหัวแก๊สก่อน นะครับแล้วท่านก็แคะไป นะครับจนเสร็จสิ้นแล้วท่านก็หยอดนะครับ หยอดจนครบ ท่านจะใส่ไส้ท่านก็ใส่ตอนนั้นเลยนะครับหลังจากหยอดอะไรเสร็จปั๊บท่านจึงเปิดแก๊สแล้วก็ยิง แก๊สให้ไฟติดนะครับแล้วก็จับเวลานะครับนี่คือขั้นตอนนะครับเรียนอีกครั้งนะครับ จากที่เราหยอดขนมปั๊บพอเราเช็คได้ที่ เราแกะเอาขนมออกจากเบ้า ทั้งหมดแล้วนะครับ ใหม่พอเราท่านหยอดปุ๊บพอเราท่านเช็คได้ที่ปุ๊บ ขนมได้ที่แล้วท่านก็ปิดแก๊สนะครับท่านต้องปิดแก๊สนะครับ พอปิดแก๊สเสร็จท่านก็มาแค่ขนมออก นะครับแค่ขนมออกจนหมดแล้วท่านก็หยอดขนมชุดใหม่ลงไปนะครับแล้วท่านจึงเปิดแก๊สนะครับแล้วก็จับเวลาทำอย่างนี้ฮะวนไป ได้ที่ ปิดแก๊ส เอาขนมออกหยอดขนมและเปิดแก๊สตามนี้นะครับท่านจะต้องทำวนเป็นลักษณะนี้นะครับไม่งั้น ระหว่างที่เราแค่เนี่ยไฟมันยังเดินอยู่บางทีมันจะไหม้นะครับเพราะว่าไฟความสม่ำเสมอของไฟเนี่ยมันจะไม่ค่อยสม่ำเสมอกันนะครับบางทีมัน บางข้างอ่อนบางข้างแรงเพราะฉะนั้นดีที่สุดคือปิดเตาแล้วแค่ขนมออกเลยนะครับแล้วท่านหยอด พอหยอดเสร็จท่านจึงเปิดไฟนะครับแล้วจับเวลาตามที่เตาของท่านเหมาะสมกับเตาของท่านนะครับ ผมขออนุญาตปิดนะครับ แสงอาจจะ drop ลงนิดนึงนะครับเพราะอย่างที่นำเรียนครับลมเป็นปัญหาหลักเลยกับขนมไข่นี้นะครับเพราะฉะนั้นผมจึงต้องปิดหน้าต่างปิดประตูนะครับเพื่อให้ ขนมมันสุกทั่วถึงกันนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มหยอดนะครับนี่ฮะ พอท่านพร้อมเสร็จปั๊บ ผมสาธิตนะครับผมจะใส่ตัว ลูกเกดนะครับใส่เลยพอท่านจะใส่ท่านก็ใส่ตอนนี้นะครับลูกเกด ผมจะใส่สัก4อันนะครับจากนั้นเนี่ย ผมจะหยอด นะครับ หยอดไม่ต้องเต็มนะครับเดี๋ยวผมลืมปิดเปิดกล้องตัวหนึ่งนะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่ง หยอดประมาณเกือบเต็มครับเอาว่าเกือบเต็มดีกว่าเนี่ยประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเวลามันฟูขึ้นมามันก็จะเต็ม นะครับมันจะไม่ล้นแต่ถ้าท่านเยอะไปมันจะล้นครับ หยอดไปอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือลูกเกดนะครับเราจะหยอดเกือบเต็มนะครับแต่ส่วนอันนี้ท่านลดปริมาณลงมานิดหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวไส้มันจะลงไปอีกนะ เดี๋ยวไส้มันจะลงไปอีก ผมสาธิตอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นเซตๆเนี่ยฮะ แล้วท่านก็จุ่มนะครับจุ่มไส้ลงไปเลยในไข่ขนมนะครับแล้วบีบนะลงไปแล้ว จุ่มแล้วบีบนะฮะจุ่มลงไปข้างในแล้วบีบนะครับจุ่มลงไปข้างในแล้วบีบครับจากนั้นก็ปิด แล้วทำไงครับเปิดเตานะครับ เปิดเตาแล้วตั้งไฟครับ ท่านก็ตั้งไฟในตำแหน่งที่ เหมาะสมกับเตาของท่านนะครับอย่าลืมนะครับเตาใครเตามันผมจะตั้งไฟนวลๆตั้งไฟนวลๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ จากนั้นผมจับของผมเนี่ยประมาณ2นาทีนะครับ2นาทีก็จะ ได้ที่ละของผมนะของท่านต้องไปกะ ไปเช็คกันดูก่อนนะครับว่า กี่นาทีนะครับแต่ของผมเนี่ยผม2นาทีผมได้ที่ละนะโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ได้ที่แล้วนะครับของผม จับเวลาได้เวลาของผมเห็นไหมมันจะฟูขึ้นมามันจะพองขึ้นมาแล้วก็เต็มเบ้าถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราจะหยอดเต็มนะครับเนี่ยสีสันก็จะสวยงามเดี๋ยวผมเปิดสีให้ดูก่อนนะครับโดยประมาณนะครับแล้วแต่นะครับลูกค้าบางท่านชอบเข้มๆท่านก็เข้มลูกค้าบางท่านชอบอ่อนๆท่านก็อ่อนนะครับเนี่ยก็จะเป็นขนมไข่ แบบทีนี้พอได้ที่ทำไงครับก็ปิดไฟครับ ปิดแก๊สก่อนนะครับแล้วก็ แคะขนมออกแค่นั้นเองครับ ถูกไหมฮะนี่เราปิดไฟแล้วนะครับ แล้วผมก็เอาขนมออก ระหว่างนี้ละไฟปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะหยอดอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ขอเป็น ทำให้ลูกค้าไปเลยนะครับก็คือจะไม่มีไส้นะครับแล้ววันนี้ไฟผมปิดอยู่นะครับจากนั้น ผมเช็คผมเอาขนมออกนะฮะไฟยังปิดอยู่นะครับจากนั้นผมหยอดใหม่เลยนะครับเดี๋ยวนะครับ อันนี้เป็นไส้ธรรมดานะครับ ไม่มีไส้ครับไม่ใช่ธรรมดาไม่มีไส้นะครับ เนี่ยฮะก็ยังก็หยอดไปนะครับเนี่ยฮะมันจะเร็วเห็นไหมฮะมันจะเร็วกว่าปกติ ถ้าเราใช้ตัวตักเนี่ยมันจะช้าครับ ช้าแล้วมันต้องมีความแม่นยำต้องมีความชำนาญในระดับหนึ่งทีเดียวเพราะฉะนั้นการใช้ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เราหยอดได้เร็วเห็นไหมเนี่ยเราหยอดได้เร็วแล้วเรากะแม่นยำกว่าแล้วสามารถหยุดการหยอดขนมได้ตอนตามที่เราต้องการมากกว่านะครับ เนี่ยก็หยอดไปเกือบเต็มอันนี้เป็นไม่มีไส้นะครับเป็นตัวขนมไข่ธรรมดา ก็หยอดไปครับเนี่ยแล้วก็หยอด พอหยอดเสร็จนะครับอย่าลืมนะครับพอหยอดเสร็จแล้ว ปิดฝาครับ เปิดไฟครับ นะฮะตามใครตามมันนะครับเปิดไฟนะผมจุดไฟทุกครั้งที่ผมหยอดขนมเสร็จนะครับ ไม่อยากจะติดเลยนะไฟลง นะพอมันติดปุ๊บเราตั้งไฟ แบบของเราเลยครับ อันนี้เดี๋ยวผม จะทำให้มัน อันนิดหนึ่งขอนิดหนึ่ง เนี่ยก็จะได้ขนมไข่นะครับสีนี่อยู่ที่ท่านเลยนะครับ ถ้าท่านต้องการสีที่มันเข้มท่านก็ปล่อยระยะหนึ่งถ้าท่านต้องการสีกลางๆก็เนี่ยครับแล้วก็บางคนชอบนุ่มๆเลยก็ให้สีอ่อนๆเลยนะครับถ้ากลางๆก็จะมีกลางกับเข้มเนี่ยมันจะมีความกรอบของผิวอยู่นะครับเนี่ยมันจะมีความตึงตัวแล้วก็กรอบ นะครับ ผิวเนี่ยจะกรอบนิดนึงแล้วข้างในนี่ก็จะฉ่ำนะครับ อันนี้คือไส้ครีมที่เราหยอดไปเห็นไหมเยิ้มเลยครับ แต่ว่ามันจะไม่ขึ้นมาข้างบนเห็นไหมฮะมันจะไม่ขึ้นมาข้างบน ไส้จะถูกหุ้มไว้นี่คือไส้ครับ ไส้จะถูกหุ้มไว้อยู่ด้านในนี่ครับเห็นไหมฮะ แล้วก็ตัวขนมก็จะหุ้มไว้พอเราปิดกลับเนี่ยมันก็จะไม่ แตกมาจากตรงนี้นะฮะก็คืออย่างที่ผมสอนครับจุ่มเข้าไปแล้วกดนะครับอย่าลืมนะครับลมเป็นอุปสรรคสำคัญเลย ในการที่จะทำขนมนี้นะครับถ้าท่านไปอยู่ในตลาดหรือตลาดนัดท่านต้องหาที่บังลมนะครับไม่งั้นขนมนี้ทำไม่ได้เลยนะครับลมปัดลมเป๋ลมกวนลมไม่สม่ำเสมอลมตีลมทุกอย่างลมนี่คือปัญหาหลักเลยนะฮะนั้นให้ท่านพึงระวังไว้นะครับ ลมคือปัญหาที่ขนมไข่ ต้องแก้ไขเลยนะครับเพราะฉะนั้น ที่ดีนะครับถ้าท่านไปขายตามตลาดนัดท่านก็ควรจะมีที่บังลมนะครับให้มันเป็นมาตรฐานเลยนะฮะคือถ้ามีลมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกนะครับท่านไม่ต้องทาน้ำมันทุกครั้งที่หยอดนะครับเพราะถ้าท่านทาน้ำมันทุกครั้งเนี่ยผิวเนี่ยมันจะไม่เสมอแบบนี้นะครับมันจะเป็นด่าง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 เพราะฉะนั้น ปกติพอเราเผาเตาเสร็จแล้วแล้วเราใช้งานเนี่ยมันจะไม่ติดแล้วนะครับเราจะ ดำเนินการตอนที่มันติดอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้ขนมผมได้แล้วนะครับผมเปิดนะครับเนี่ยฮะเต็มล็อกก็เราเช็คเลยนะฮะวิธีเช็คสุกไม่สุกจิ้มเข้าไปถ้าไม่มีน้ำนี่สุกแล้วนะครับ นะฮะเช็คเข้าไปจิ้มอย่างเงี้ยฮะแล้วถ้ามันไม่มีน้ำติดมาเงี้ยสุกแล้วนะครับผมปิดเลย นะครับเนี่ยสีมันก็จะได้เห็นไหมนี่ก็อ่อนหน่อยเห็นไหมฮะเนี่ยสีก็จะสวย สีนี่ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ บางท่านลูกค้าเนี่ยจะเห็นว่าสีมันจะสวยลูกค้า บางท่านชอบเข้มบางท่านชอบอ่อนไม่เหมือนกันนะครับท่านก็ต้องไปปรับ ตามเตานะครับเตาใครเตามันระยะเวลาในการอบนะครับ เพราะนั้นนี่คือข้อพึงระวังเท่านั้นเองเมื่อผมทำสาธิตแค่สองเตาพอแล้วนะครับจะเห็นว่ามันฟูตึงขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยมันจะเต็มบล็อกแล้วก็ฟูสวยงามครับจะมีความหนาของตัวขนมในระดับหนึ่งเห็นไหมเนี่ยผมจิ้มขออนุญาตร้อน นะฮะมันจะหนาเห็นไหมมันฟูหนาน่าทานครับ แล้วก็อร่อยแน่นอนอันนี้แน่นอนเลยครับหวานมันทานกับกาแฟนี่สุดยอดเลยจะเห็นว่าสีเนี่ยต่างกันเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบออกก่อนนะครับ เนี่ยจะเห็นสีต่างกันนะครับอันนี้ชุดหลังเนี่ยจะทำให้มัน นุ่มๆหน่อยนะครับ แล้วก็มันจะมีความ นุ่ม หนึบ หอมหอมเนยเลยฮะหอมเนยสดนี่หอมหอมกว่ามาการีนเยอะครับ แล้วก็อร่อยกว่าเยอะนะฮะนี่จะเห็นว่า ขนมของเราจะมีความหนาเลยเห็นไหม จากครึ่งเตาขอโทษครับนี่ครับ มันจะมีความหนาเลยจากตัวเตาที่เราหยอดไปไม่เต็มเห็นไหมฮะพอเราหยอดไปประมาณนี้รวนมันพองฮะรวนพองแล้วเห็นไหมฮะจะขึ้นมาเกือบ2เท่าเพราะฉะนั้นพอทานก็จะมีความพอดีนะครับแล้วก็นุ่มอร่อยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูสีที่ต่างกันนิดนึง เห็นไหมฮะจะเห็นว่าสีมันต่างกันเพราะฉะนั้นสีไม่ใช่ปัญหานะครับท่านไปเร่งไฟเบาไฟเอา นะครับขึ้นอยู่กับลูกค้า แล้วก็ขึ้นอยู่กับท่านด้วยว่าท่านจะขายทรงไหนนะครับอันนี้ลูกเกดเนี่ยผมทำให้ดูแล้วนะครับคือใส่ก่อนเนี่ยจะเห็นว่าสีต่างกัน ความเข้มต่างกันนะครับอร่อยทั้งสองแบบแล้วแต่ชอบนะครับเพราะฉะนั้นสีไม่ใช่ปัญหาปัญหาอยู่ที่ว่า เราจะทำแบบไหนขายเท่านั้นเองนะครับนี่ให้เห็นดูเป็นตัวอย่างนะครับความหนา เนี่ยหนาเลยเห็นไหมจะหนาขึ้นมาฟูขึ้นมาเกือบ2เท่าเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่าหยอดเต็มนะครับทุกตัวครับหนาหมดอันนี้เห็นไหมป่องขึ้นมาเลยนะครับเป็น <coughs> ป่องโค้งขึ้นมาเลยนะฮะตัวที่มันเนี่ยเห็นไหมมันจะหนาแล้วก็นุ่มอร่อยแน่นอนครับ ตัวนี้ขายดีมากแล้วก็อร่อยมากนะครับเนี่ยฉีกดูครับเห็นไหมขนมมันจะมีความฉ่ำๆ เนี่ยฮะมันจะฟูฉ่ำแล้วก็หอมเนยนุ่มเนี่ยร้อนนะครับขออนุญาต มันเพิ่งออกจากเตาเนี่ยมันก็จะมีความเห็นไหมรับประกันความอร่อยอร่อยแน่นอนครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือการสาธิตทั้งกระบวนการแล้วนะครับที่เหลือก็คือประสบการณ์ในการทำท่านต้องไปลองทำดูเองนะครับ สอนได้แต่ว่า ผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไงดีไม่ดีอยู่ที่ประสบการณ์ในการทำก็คือทำบ่อยๆนั่นแหละครับเดี๋ยวมันก็ดีเองนะฮะ ดังนั้น ผมสอนเท่านี้ก่อนแล้วก็ที่เหลือเนี่ยท่านลองทำมีปัญหาก็ถามมานะครับเราดีตอบให้นะครับนี่ผม สูตรของผมเนี่ยรับประกันความอร่อยแน่นอนว่าหนาทุกตัวเนี่ยตั้งนานแล้วยังไม่ฟูเลยยังไม่แฟบเลยนะ นานแล้วครับยังไม่แฟบเลยนะมันจะฟูอยู่อย่างนี้เลยอันนี้คือชุดแรกถูกไหมฮะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยฟูอยู่เลยยังหนาอยู่เลยอันนี้คือชุดใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือความอร่อย นะครับ แล้วก็ถ้าท่านทำเป็นอาชีพผมรับประกันได้แล้ว ว่าถ้ากินไปถ้าทานไปลูกค้านะครับ ติดแน่นอน เพราะว่ามันมีความ อร่อยในตัวมีความหอมมันอร่อยในตัวเลยฮะดังนั้นก็ฝากไว้ครับ จบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ